ไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับบริษัท posttv จำกัด เสนอ
ในบ้านของเราเอง ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันนะ ในบ้านของเราเอง
ได้แค่จ้องตาอยากจะบ้าตายถ้าหากว่าคุณไม่ว่าไรที่เดินออกไปพ้นหน่อยให้ผมมันแพ้คนสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้เวลาของสนามเป้าเม้าท์ข่าววันนี้วันอังคารที่
เมาส์ข่าว
18 สิงหาคม 2558 กับเป้กุ๊กฝ้ายครับ
ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ชมอยู่ทาง TGN 177 ประเทศทั่วโลก และรวมถึงคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทาง FM 94 ด้วยค่ะ
หลากหลายช่องทางนะคะที่จะรับชมแล้วก็ติดตามกันได้นะคะ นอกจากชมสดๆแล้วยังสามารถชมย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ทาง www.tv5.co.th นะคะ หรือว่าจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน มาไว้ในโทรศัพท์มือถือของท่านนะคะ แล้วก็ชมย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ด้วยนะคะชื่อแอปพลิเคชันก็คือ
ครับ
TV5 Live นั่นเองค่ะ
ก่อนไปติดตามเรื่องใหญ่วันนี้นะคะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระราชทานพระกระแสรับสั่งขอบคุณประชาชนทุกๆคนค่ะ ที่เข้าร่วมกิจกรรม bikeformom ปั่นเพื่อแม่ ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแม่แห่งแผ่นดินนะคะ เรามีไฟล์เสียงมาฟังกันค่ะ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระราชทานพระกระแสรับสั่งขอบคุณคณะกรรมการจัดงานและประชาชนทุกหมู่เหล่าทั่วประเทศที่ร่วมแรงร่วมกายจัดงาน bikeformom ปั่นเพื่อแม่ถวายเป็นพระราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาความว่า ขอขอบคุณทุกท่านที่มีน้ำใจร่วมสามัคคีและสนับสนุนกิจกรรม bikeformom ปั่นเพื่อแม่จนประสบผลสำเร็จเรียบร้อยและราบรื่นเป็นอย่างดีทุกประการ จึงขอถือโอกาสนี้ขอบคุณและขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญมีสุขภาพกายใจแข็งแรงเพื่อเป็นกำลังของชาติบ้านเมืองต่อไป 16 สิงหาคม ปี 2558 bikeformom ปั่นเพื่อแม่
สำหรับกิจกรรม bikeformom ปั่นเพื่อแม่ในครั้งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นกิจกรรมครั้งสำคัญที่จะอยู่ในใจของประชาชนคนไทยไปอีกตราบนานเท่านานแล้วนะคะ กิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ยังได้รับการบันทึกลงสถิติโลกด้วยกับ Guinness Book World Record นั่นเองนะคะ ก็น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ครับส่วนเรื่องใหญ่ที่ต้องตามความคืบหน้ากันนะครับก็คือเหตุระเบิดที่แยกราชประสงค์เมื่อวานนี้นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากนะครับเดี๋ยวเราไปประมวลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวานนี้ในช่วงเรื่องใหญ่ครับ
ช่วงเรื่องใหญ่ สนับสนุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ยาวีกิฟต์ชนิดน้ำและชนิดแคปซูล เป็นยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
เป็นเหตุการณ์เศร้าสลดที่เกิดขึ้นในบรรยากาศของประเทศไทยที่กำลังชื่นมื่นกันนะครับหลังจากที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราได้รวมแรงรวมใจกันร่วมแรงร่วมใจกันของคนไทยทั้งประเทศนะครับแต่ว่าอยากจะอัปเดตเรื่องของการเดินทางก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะเช้านี้
อืม
BTS รถไฟฟ้า BTS เปิดใช้งานได้ตามปกตินะครับส่วนถนนอาจจะมีการปิดเส้นทางการจราจรโดยรอบแยกราชประสงค์นะครับเดี๋ยวมาชี้แจงกันทีละเรื่องนะครับแต่ว่าย้อนกลับไปดูเหตุการณ์เมื่อวานนี้กันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเวลาประมาณ 1 ทุ่มตรงนะครับเกิดเหตุเสียงดังคล้ายระเบิดนะฮะตอนแรกนั้นข่าวรายงานมายังไม่ทราบนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นบางข่าวรายงานว่าแก๊สระเบิดบางข่าวรายงานว่ารถจักรยานยนต์บรรทุกแก๊สระเบิดนะฮะ แต่ว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับหน่วย EOD ของตำรวจและทหารหน่วยพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุครับ เบื้องต้นเนี่ยมีการสั่งปิดการจราจรนะครับสำหรับเมื่อคืนเนี่ยตอนหลังจากที่เกิดเหตุประมาณ1 ทุ่มบริเวณแยกประตูน้ำถนนราชดำริถึงแยกสารสินแล้วก็ปิดถนนพระราม1นะครับจากแยกเพลินจิตถึงแยกเฉลิมเผ่า อันนี้มีการปิดต่อเนื่องเลยจนถึงเที่ยงวันนี้นะครับส่วนโรงเรียนบริเวณนั้นนะครับที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็คือมาตาเดอี โรงเรียนสาธิตปทุมวันโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับที่อยู่ในพื้นที่เขตพญาไทเนี่ยสั่งปิดการเรียนการสอนเบื้องต้น1วันนะครับรวมถึงโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครด้วยก็มีการสั่งปิดในวันนี้ด้วยเช่นกันครับ ต่อมาเวลาประมาณ 5:45 น.ครับคณะรักษาความสงบแห่งชาติออกแถลงการด่วนนะครับเรื่องระเบิดสี่แยกราชประสงค์โดยพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดอดีตโฆษกคสช.กล่าวนะครับว่านายกมีบัญชาให้แถลงข่าวเป็นกรณีพิเศษกรณีเหตุการณ์ครั้งนี้มีการสั่งการให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณติดตามแล้วก็รายงานสถานการณ์อย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายความมั่นคงเข้าควบคุมพื้นที่ได้แล้วนะครับซึ่งทางรัฐบาลขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตและจะนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษโดยเร็ว นอกจากนี้ขอยืนยันว่ายังไม่มีประกาศสั่งปิดหน่วยงานราชการสถาบันการเงินตลาดหลักทรัพย์แต่อย่างใดนะครับเพราะว่ามีการส่งข้อความส่งข่าวต่อทางสังคมออนไลน์ไปต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยนะครับทางคสช.เมื่อวานนี้แถลงข่าวบอกว่าขอให้ติดตามข่าวจากสื่อทางราชการเพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางด้านของพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคสช.ยืนยันว่าจะไม่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแต่อย่างใดยังใช้กฎหมายตามปกตินะครับ ส่วนยอดผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บนะครับ จากเหตุระเบิดเมื่อคืนนี้โดยศูนย์นเรนทรนะครับ ตัวเลขประมาณ 5:20 ที่มีการยืนยันมานะครับในเวลานั้นเนี่ยอยู่ที่19รายแต่ว่าล่าสุดที่เราเช็คไปเนี่ยอยู่ที่22รายแล้วนะครับสำหรับยอดผู้เสียชีวิตชาวไทย1รายชาวจีน1รายอันนี้เป็นตัวเลขเมื่อ 5:20 นะฮะสำหรับยอดผู้เสียชีวิต หญิงชาวจีน1รายหญิงชาวฟิลิปปินส์1รายชาวต่างชาติซึ่งเป็นเด็กอีก1รายชาวต่างชาติผู้ใหญ่1รายแล้วก็อีก13รายยังไม่สามารถระบุได้นะครับยอดผู้ได้รับบาดเจ็บ123ราย สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้บาดเจ็บได้ที่สายด่วนนะครับ1669แต่ว่าล่าสุดขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะตัวเลขยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่22รายนะครับ
ค่ะและในช่วงเช้าวันนี้เวลา 7 นาฬิกานะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้เรียกประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคงให้สรุปและติดตามความคืบหน้าเหตุระเบิดในครั้งนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะส่วนเวลา 10 นาฬิกาค่ะกรุงเทพมหานครก็เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อประเมินสถานการณ์พร้อมเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังด้วยรวมถึงที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะจะเปิดศูนย์ปฏิบัติการวางแผนการท่องเที่ยว และศูนย์ปฏิบัติการในภาวะวิกฤตในวันพรุ่งนี้นะคะเพื่อที่เตรียมพร้อมจะตอบคำถามและรับมือกับผลกระทบด้านการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นค่ะทางด้านนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ประกอบการการท่องเที่ยวไทยจีนนายวิชิตประกอบโกศลก็เปิดเผยว่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะส่งผลกระทบระยะสั้นต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างแน่นอนซึ่งคาดว่าในช่วง 1-2 เดือนนี้นะคะจำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศจะลดลงอย่างน้อย 10-20% แต่หากหน่วยงานของรัฐสามารถคุมสถานการณ์ได้สถานการณ์การท่องเที่ยวก็น่าจะดีขึ้นค่ะสำหรับผลกระทบกับตลาดนักท่องเที่ยวจีนนั้นเชื่อว่าจะไม่กระทบมากนักนะคะอันเนื่องมาจากว่านักท่องเที่ยวจีนส่วนใหญ่มาในแบบกรุ๊ปทัวร์ซึ่งไม่มีโปรแกรมที่จะไปสักการะพระพรหมนะคะและเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะไม่กระทบกับนักท่องเที่ยวจีนมากนักค่ะหากไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงอื่นๆเกิดขึ้นตามมา
เมื่อสักครู่นะคะคุณพานุพงศ์ได้ลำดับเหตุการณ์ในภาพรวมไปแล้วนะคะที่ฉันขอ